เอาละคุณผู้ชม มันล่ำอีมันล่ำมันเหลือว่ะ อ้าวสวัสดีครับคุณผู้ชมวันนี้มาเจอกันแล้วคุณผู้ชมมีคำคำละ วันนี้มีเมนูนี่นะครับคุณผู้ชม วันนี้จะทำเป็นน้ำพริกนะครับน้ำพริกน็อกปลาก้างนี่นี่แต่ก็ใกล้ๆ นี่ครับวันนี้ได้ปลาก้างมาเนี่ยครับคุณผู้ชมเดี๋ยวจะย่างปลาก้าง เครื่องปรุงก็มีถั่วเน่านะครับผู้ชมน้ำพริกจะทำเป็นน้ำพริกนอกปลาก้างนะครับแล้วก็ หอมหัวใหญ่ มะเขือเทศ หอมขาวครับ พริกนะครับคุณผู้ชม ชูรสครับเกลือครับคุณผู้ชมแล้วก็ต้นหอมผักชีนี่จะต้ม กินกับน้ำพริกนะครับคุณผู้ชมผักกาดจ้อนครับหมักแปบนะครับ ผักขี้หูด ปี แล้วก็มาแตงนะครับคุณผู้ชมแตงกวานี่แหละครับเดี๋ยวต้มผักก่อนนะครับ ผักก่อน ผักไว้ก่อน แกะกล่องใกล้ๆลงไป กินสุกๆนี่แหละกิน ไอ้สุกนี่นะ หมกแบบลงไป ก็กัดจ้อนกัดจ้อนนี่ ที่มันอ่อนๆ ครับคุณผู้ชม ที่นี่เลย ตามด้วยผักขี้หูด ขี้หูดนี่ก็ต้มนะครับ แล้วก็ ปี ต้มทิ้งไว้ เอาละคุณผู้ชม อ้าวถั่วนอกก่อนนะครับนี่ถั่วนอก โอ้ย อ่ะ อืม เอาไปละ พริกนอกปลาก้างนะครับคุณผู้ชม เฮ้ย ครัวรัฐฉานครับ ทำดูนะครับคุณผู้ชมลองเนี่ยดูนะครับ อร่อยครับนะพี่น้องไทยครับมันได้ให้น้ำพริกนอกคนนั้นใส่ปลาล้ำเนี่ย ปลาก้างในภาษาไทยใหญ่เรียกว่าปลาดำนะครับคุณผู้ชมปลาดำ ปลาดำ เอาละคุณผู้ชม ประมาณนี้แหละครับเดี๋ยวก็รอให้ผักสุกก่อน โลโลปลาสุกแล้วคุณผู้ชมปลา ย่างปลาสุกแล้วนี่ปลากั้งครับผม อันนี้ นี่จะมีเมนูต่อไปเราติดตามชมนะเราติดตามนะครับคุณผู้ชมคุณผู้ชมนะครับ อันนี้จะเป็นใส่น้ำพริกนะครับน้ำพริกนอก น้ำพริกนอก ฮ้อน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  ตามสุกต่อไป เข้าไป ย่างให้ ให้มันสุกดี ย่างให้มันสุกสุกถ้าเป็นเกิน กั้งจีนมันหวานปลากั้งเนี่ย บำรุงสายตาตัวเนี่ย โอ้ ก็เผ็ดก็เผ็ด โอ้ โอ้ย ก็สุกแล้ว นี่คุณผู้ชมนี่เป็น หอมหัวใหญ่กับหอมขาวนะครับแล้วก็พริก เดี๋ยวจะตำเครื่องอ่ะตะกล้อง เครื่องกรอน น้ำพริกนอก ราชาน พี่น้องไต้เนาะให้น้ำพริกนอกนะจ่องเหมือนกันนะ ตัวกันนะ โอเค ตรงไหนสิ นี่ครับคุณผู้ชม เอาละ ให้มันละเอียดก่อนนะครับโอ้มันละเอียดก่อน อืม ต้มให้มันเปื่อยๆ จริงๆถ้าเขาเอาจีก็หอมนะครับคุณผู้ชมจีไฟเอาย่างไฟเนี่ยครับ ต้มก็ได้ แล้วแต่สะดวกนี้มันข้ามมันมืดละก็ได้ต้มครับโอ้ย มันใช้เวลาหน่อยครับ ทำน้ำพริกนอก เอาละ คุณผู้ชม กลิ่นหอมครับคุณผู้ชม แล้วก็เขือเทศนะครับ จีให้ละกลิ่นหอมของมัน ร้อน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 มันร้อน เอาละ เมี่ยมไปค่ะ อืมนี่แหละคุณผู้ชม เอาละ ต่อไปก็ ปลานะครับคุณผู้ชม ไปแล้วหนึ่งตัว ไป สุกแล้ว น้ำพริกนอกป่ารำ เมียวไปไหนหมดแล้วบ้ามันเมียววะ ช่วง หน่อยกัน จริง ข้างออกก่อน กินหอมเลย ปลาเลย เอาละคุณผู้ชม งั้นนี่นะครับ ไป จอดยังไงก่อน นี่หน่อย ยอดครับคุณผู้ชม อ๋อ เกลือ นี่ครับ กินหวานขนาด อ่ะ เรียบร้อย เสร็จแล้ว ชม ใส่น้ำนิดหน่อย ไม่ต้องใส่เยอะนะครับโอ้ไฟนี่ก่อน มะเขือเทศนี่ <coughs> ถ้าเป็นมะเขือเทศน้อยนี่ยิ่งอร่อยนะครับคุณผู้ชม ใจเป็นมะเขือเทศใหญ่นี่ก็มันจะออกหวานๆหน่อย เด้อ ใส่ ลงไป ตามด้วยเครื่องปรุงนะครับเกลือนะครับคุณผู้ชม เกลือลงไป แล้วก็ นี่ครับผงนัวชูรสครับ นิดหน่อยไม่ต้องใส่เยอะ พริกน้ำพริกนอก และชานครับ ถ้าไป นอนในทุ่งในอย่างนี้ในนานี่ กินอย่างนี้ครับคุณผู้ชมซอพักนอกเฮีย ยอด กินง่ายอยู่ง่าย เอาละคุณผู้ชม น้ำพริกน้ำพริกนอกเอาละคุณผู้ชมมาครับมาครับกินด้วยกันครับต่อไปจะเป็นการชิมแล้วนะครับคุณผู้ชม ขออนุญาตใช้มือนะครับเพราะมันเป็นน้ำพริกนะครับคุณผู้ชม นี่ครับ พริกนอกปลาก้าง ใช้มือ นี่คุณผู้ชม เหมาะอีลำเดิมคุณผู้ชมอันต้องชุดยอดครับคุณผู้ชมมาครับมาครับกินด้วยกันครับ มันจะมีกลิ่นเนี่ยครับคุณผู้ชม เขา จีมะเขือส้มแล้วก็ หอมแดง กับหอมขาวนี่เขาต้มก่อนนะครับคุณผู้ชมต้มให้มันเปื่อยแล้วก็มาตำใส่ สุดยอดครับคุณผู้ชมกลิ่นมันหวาน ยิ่งมีปลาสดๆนี่นะครับคุณผู้ชมเหมาะ สุดยอดครับคุณผู้ชมมาครับมาครับกินด้วยกันครับ นี่ปีนะครับคุณผู้ชม ผมอนุญาตใช้มือนะครับ นี่คุณผู้ชม <coughs> มาครับพี่น้องไตครับกินจ้ำกันครับวันนี้ เด็ดอันนี้ครับเนี่ย อันนี้เก๋นะครับ เป็นน้ำพริกนอกครับอ่ะพริกนอกใส่ปลาลำ สุดยอดครับคุณผู้ชม น้ำพริกนอกน้ำพริกนอก โคราชาน ผมอยากรู้นะครับ หัวขอละครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาคุณผู้ชมเพียงแค่นี้ก่อนนะครับคุณผู้ชมฝากคุณผู้ชมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสวัสดีครับ